ที่หนูกลัวที่สุดคือหนูกลัวจะไม่ได้ร้องเพลงหนูกลัวจะไม่ได้ทำงาน หนูเป็นนักร้องที่มีคอนเสิร์ตทุกวันทุกปี แล้วนะวันนี้7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นน่ะหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักเลยสักวัน มันเสียใจมากในฐานะคนขยันทำงานคนหนึ่ง
คือเวลากระจายออกไปอะครับมันรุนแรงนะต้องบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างมันดูว่าเราเป็นแบบ อาชญากรรมอาชญากรงานเราหายเพื่อนเราหายไปคือต้องบอกเลยว่ามันหนักมากๆสำหรับ9เดือนนี้แต่ว่า พี่ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าหลังจากนี้เนี่ย
ทั้งเครียดทั้งกดดันค่ะไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินหน้าไปอย่างไรต่อที่เป็นความรู้สึกที่อัดอั้นภายในใจของใบเตย-สุธีวันและดีเจแมนหลังจากที่ทั้งคู่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดี
ทำร้ายเรามาทั้งหมด
Forex-3D และ DSI ส่งสำนวนสั่งฟ้องในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนโดนตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่อัยการนัดสั่งฟ้องค่ะ ซึ่งหลังจากงดการให้สัมภาษณ์กับสื่อมาโดยตลอดล่าสุดวันนี้ทั้งคู่ตัดสินใจตั้งโต๊ะแถลงนะคะชี้แจงถึงประเด็นที่สังคมตั้งคำถามทั้งความสนิทสนมกับ CEO ของ Forex-3D และเรื่องเงินลงทุนต่างๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้เวลารวบรวมข้อมูลแล้วก็หลักฐานหลายอย่างโดยทั้งคู่ยังคงยืนยันว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตใดๆส่วนเส้นทางการเงินก็มีที่มาที่ไปและมีหลักฐานพร้อมชี้แจงต่อศาลค่ะ
ทุกคนเข้าใจว่าเราคือคนในบริษัทนั้น
อืม
ซึ่งอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนเลยว่าใบเตยกับพี่แมนนะคะยังย้ำคำเดิมว่าเราไม่มีชื่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีชื่อในบริษัท ใดๆเลยของ Forex-3D อย่างที่สองนะคะ สิ่งที่ใบเตยกับพี่แมนไม่มีเลยก็คือ downline เราไม่มีเลยสักคนเราไม่มีผู้เสียหายไม่มีใครที่ไปแจ้งแล้ว บอกว่าเป็นผู้เสียหายจากทางเราเพราะเราไม่ได้ชักชวนใครเลยแม้แต่หนึ่งคนก็ตาม
เราไม่รู้จริงๆ ว่าสิ่งที่อภิรักษ์ทำหลังจากที่โดนจับหรือว่าหนีไปเนี่ยมันคือสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้คือเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรในช่วงเวลานั้นที่มาเจอกัน2ปีที่แล้วเนี่ยผมให้การเป็นประโยชน์กับDSI อย่างมากในการบอกอะไรต่างๆว่าเขาทำอะไรที่ไหนแต่ว่าเราไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เรามีเป็นข้อมูลเนี่ยเราให้การ เป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวนแบบเต็มร้อยมาตลอด
เราทำไมถึงแมนกับเตย ตอบคำถามไม่ได้ตอบสื่อสารมวลชนตั้งแต่ต้นเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องแสวงหาหลักฐานก่อนเมื่อเรามีในมือแล้วเราถึงกล้าที่จะมาตอบ
อืม อืม อืม
พูดปั๊บมีหลักฐานปุ๊บ อย่างนี้เหมือนวันนี้ น้องก็พร้อมที่ให้ข้อเท็จจริง ส่วนผมก็มีหน้าที่ในเรื่องของการแสวงหาพยานหลักฐานในสิ่งข้อเท็จจริงที่น้องพูด แล้วก็นำสู่เข้าสู่สำนวน
อืม
ส่วนผู้รับผิดชอบไม่ว่ากระบวนการยุติธรรมในขั้นตอนไหนเนี่ยเราเคารพดุลพินิจทั้งหมด
เหตุผลที่ตัดสินใจออกมาชี้แจงก่อนวันนัดสั่งฟ้อง ทั้งคู่ก็ยอมรับตรงๆนะคะ เป็นเพราะความกลัวค่ะ กลัวว่าหลังจากนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้พูดและชี้แจงสิ่งต่างๆ ให้สังคมได้รับรู้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ถูกกระแสสังคมตัดสินไปเยอะแล้วว่าทั้งคู่มีความผิด ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่หน้าที่การงานและชื่อเสียงของใบเตยและดีเจแมนแต่ว่ายังรวมไปถึงครอบครัวด้วยค่ะ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราก็ไม่ทราบว่าคำสั่งมันคืออะไรแต่ตอนนี้บ้านเราอย่าลืมว่า ทั้งหมดตอนนี้มันคือระบบกล่าวหาเมื่อกล่าวหาแล้วเนี่ยเราก็ต้องชี้แจง
ค่ะ
แต่คราวนี้นะครับก็อยากได้ความยุติธรรมนะฮะในการต่อสู้เราขอความยุติธรรมเท่านั้นเองว่าให้อ่าน สำนวนที่เราส่งไปให้อย่างละเอียดแล้วก็ดูขอให้แบบ เรียกพยานหลักฐานของเราให้เพิ่มเติมตามกฎหมายให้เราได้ต่อสู้อย่างปกตินะครับ
ตั้งแต่วัน ที่ 19 ที่ผ่านมาชี้แจงข้อกล่าวหาเราโดนกล่าวหาเนี่ย ชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวัน คนรอบตัวหนูทุกๆอย่างทยอยโดนจับกันไปหมดณวันนี้ ใบเตยอยากให้ทุกคนมองใบเตยกับพี่แมนว่าสุดท้ายอ่ะเราสองคนอ่ะ ไม่ได้เป็นคนโลภเลย ในเรื่องนี้เราสองคนไม่ได้เป็นคนที่ หวังอยากจะรวยหวังอยากจะมีเงินในทาง การทำงานหรือ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริตหรือผิดกฎหมาย
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ 10 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา ใบเตยและดีเจแมนจะเดินทางไปตามนัดค่ะ ที่สำนักงานอัยการรัชดานะคะ ซึ่งแม้ว่าจะมีการเตรียมหลักทรัพย์เผื่อประกันตัวไว้ล่วงหน้า แต่ทั้งคู่บอกว่ายังหวังให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับตนเอง และหากเรื่องทุกอย่างได้รับการพิสูจน์แล้ว ก็จะเตรียมใช้กฎหมายดำเนินคดีกลับสำหรับคนที่ทำให้เสียหายด้วยค่ะ